สวัสดีค่ะ พบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจจากรายการเช้านี้ขยี้ข่าวช่อง 8 มาสำรวจกันค่ะ เป็นเรื่องสถานการณ์แถวๆชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูเหมือนจะกลับมาร้อนๆอีกรอบ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับปราสาทเก่าแก่2แห่งเลยหนึ่งคือปราสาทพระวิหาร อันนี้เราคุ้นเป็นดี กับอีกที่คือปราสาทใบแบกค่ะ อันนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะเพิ่งเคยได้ยินชื่อหรือเปล่า
ครับ สวัสดีครับ ใช่เลยครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีความละเอียดอ่อนสูงมาก คือมันไม่ใช่แค่เรื่องโบราณสถานหรือมรดกโลกเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นพื้นที่ที่แบบมันซับซ้อนทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็แน่นอนเรื่องเขตแดน การจะทำความเข้าใจสถานการณ์ตรงเนี้ยก็เลยต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ ครับ มองหลายๆมิติ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปราสาทพระวิหารก่อนเลยนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ มาจากอดีตทหารพรานไทยท่านหนึ่ง คุณจาดิเรก เขมรทอง ท่านให้ข้อมูลกับทางรายการไว้นะคะ ว่าเหมือนตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา บอกว่ามีการสร้างบังเกอร์รอบๆตัวปราสาทพระวิหารเลยนะคะ อันนี้พอข่าวออกมาก็ฮือฮากันเลย สร้างความกังวลทันที
ครับ ประเด็นเรื่องบังเกอร์นี่ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าตามข้อมูลที่คุณอดิเรกอ้างเนี่ยเขาบอกว่าทหารกัมพูชาใช้ตัวปราสาทนั่นแหละ เป็นทั้งที่กำบังแล้วก็เป็นฐานตั้งอาวุธด้วย คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่าไอสถานะมรดกโลกที่จริง ๆ มันควรจะเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ร่วมกันเนี่ย มันอาจจะ ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางทหารไป หรือกลายเป็นโล่ทางยุทธวิธีไปซะเอง
นั่นแหละค่ะคือความกังวลหลักๆที่สะท้อนออกมาเลยนะคะ การใช้พื้นที่ที่มันอ่อนไหวมากๆ อย่างมรดกโลก มาเป็นกำบังทางทหารเนี่ย มันเหมือนกับ บีบให้ฝ่ายไทยเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบมากๆทางยุทธวิธี เพราะว่าการจะตอบโต้อะไรก็ตามใส่พื้นที่โบราณสถานระดับโลกแบบนั้นนะคะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันคือการพยายามจะชิงความได้เปรียบ โดยอาศัยสถานะพิเศษของพื้นที่นั้นๆ เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ เพราะมันกระทบกับหลักการพื้นฐานของการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมในระดับสากลด้วย
ในแหล่งข่าวนะคะยังมีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านแถวนั้นด้วยค่ะ เขาบอกว่ารู้สึก เหนื่อยหน่ายเหมือนกันนะคะ กับปัญหาชายแดนที่มันยืดเยื้อมานานมาก ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามา ปัญหามันก็ไม่เคยถูกแก้จริงๆสักที มันก็เลยทำให้ชาวบ้านขาดความไว้วางใจในสถานการณ์ไปเลย หลายคนถึงขนาดเก็บข้าวของจำเป็นใส่กระสอบไว้เลยนะคะ แบบเตรียมพร้อมจะอพยพตลอดเวลา ไม่กล้าวางของให้เป็นที่เป็นทางเหมือนปกติ ชีวิตประจำวันมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริงๆ แถมยังเจอผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจอีก ค่าครองชีพก็สูง แต่รายได้เท่าเดิม หรือบางทีก็ลดลงด้วยซ้ำ
ครับ อันนี้เป็นภาพสะท้อนผลกระทบที่มันลงลึกไปถึงชีวิตประจำวันของผู้คนในพื้นที่จริง ๆ เลยนะฮะ
ปัญหาชายแดนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่หรือว่าในห้องประชุม แต่มันส่งผลโดยตรงเลย ต่อความมั่นคงในชีวิตและก็ปากท้องของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ครับ
ค่ะ คุณอดิเรกเองก็ตั้งข้อสังเกตในแหล่งข่าวด้วยนะคะว่าดูเหมือนท่าทีของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกข้อตกลง MOU ต่างๆ ที่เคยทำร่วมกันไว้เท่าไหร่
ครับ เรื่องข้อตกลง MOU หรือบันทึกความเข้าใจเนี่ย โดยหลักแล้วมันก็คือกรอบที่เคยตกลงร่วมกันเอาไว้ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดการปัญหาชายแดนต่างๆ ทีนี้พอมีข้อสงสัยหรือความคลางแคลงใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตามข้อตกลงพวกนี้เนี่ย มันก็ ย่อมส่งผลกระทบต่อบรรยากาศ และก็ความเชื่อมั่นระหว่างกันอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้ ฝ่ายเราตกที่นั่งลำบากมากๆเลยนะคะ เพราะอย่างที่ว่าใครจะกล้ายิงตอบโต้ใส่พื้นที่มรดกโลก แล้วแบบนี้องค์กรอย่างยูเนสโกที่เขาขึ้นทะเบียนไว้นะคะ เขาพอจะมีบทบาทอะไรที่มันจับต้องได้บ้างไหม หรือว่าแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยคะพอผลประโยชน์ทางทหารมันเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ คือโดยหลักการแล้วเนี่ยยูเนสโกเขามีหน้าที่ติดตาม ตรวจสอบ แล้วก็ให้คำแนะนำในการอนุรักษ์นะครับ ถ้าเขาพบว่ามีการกระทำที่มันเสี่ยงต่อสถานะมรดกโลก หรือว่าไม่ทำตามข้อตกลงในการดูแลรักษาเนี่ยเขาก็มีกลไกของเขาอยู่ตั้งแต่การออกคำเตือน การขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกในภาวะอันตราย ไปจนถึงขั้นที่ร้ายแรงมากๆ แล้วก็เพิกเฉยจริงๆเนี่ยก็อาจจะพิจารณาถอดถอนออกจากบัญชีได้เลย แต่ว่าต้องเข้าใจข้อจำกัดนิดหนึ่งครับว่ายูเนสโกเนี่ยเขาไม่ใช่ศาลโลก หรือว่ามีกองกำลังอะไรไปบังคับใช้กฎหมายโดยตรงได้ อำนาจส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่การสร้างแรงกดดันทางการทูต แล้วก็อาศัยความร่วมมือของรัฐภาคีเป็นหลักครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจชัดเจนขึ้นค่ะ นอกจากเรื่องบังเกอร์แล้วนะคะ ในแหล่งข่าวยังมีประเด็นอื่น ๆ ที่พูดถึงด้วย เช่น การเข้าถึงตัวปราสาทจากฝั่งไทย โดยเฉพาะทางขึ้นฝั่งผามออีแดง ที่เขาบอกว่าตอนนี้มันยากขึ้นมาก ไม่เหมือนสมัยก่อนเลย แล้วก็ยังมีข้อมูลที่ ยังไม่ยืนยันชัดเจนเท่าไหร่ เรื่องที่ว่าอาจจะมีการไปตั้งเสาส่งสัญญาณ หรือว่ามีการขุดคูรอบๆบริเวณปราสาทนะคะ
ครับ ข้อมูลเสริมพวกนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำความซับซ้อนเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็รอบด้าน จากทั้งหน่วยงานในพื้นที่เองแล้วก็ระดับนโยบายด้วย เพื่อให้ได้ภาพที่มันชัดเจนที่สุดจริง ๆ ครับ
เอาละค่ะ พักเรื่องปราสาทพระวิหารไว้สักครู่นะคะ ลองเปลี่ยนมาดูอีกปราสาทหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย แล้วก็เพิ่งเป็นที่พูดถึงมากขึ้น คือปราสาทใบแบกที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เรื่องนี้ถูกจุดประเด็นขึ้นมาโดยพลตรีณัฐศรีอินทร์ท่านเป็นรองแม่ทัพภาคที่2ท่านโพสต์เรื่องราวพร้อมภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวของท่านชื่อแมมโมซันนะคะ ชวนให้คนรู้จักปราสาทแห่งนี้มากขึ้น โดยท่านใช้คำว่าปราสาทที่ถูกลืมค่ะ
อ๋อครับ การที่นายทหารระดับสูงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาสื่อสารเองเนี่ยก็นับว่าน่าสนใจมากนะครับ มันทำให้โบราณสถานที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่แห่งนี้ ได้รับสปอตไลท์ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ ตัวปราสาทใบแบกนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านสายโท5ใต้ ตำบลจันทเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ จากข้อมูลเนี่ยคาดว่าสร้างราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 สภาพปัจจุบันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาพอสมควรเลยค่ะ มีเหล็กค้ำยันโครงสร้างเอาไว้โดยกรมศิลปากร ส่วนการเดินทางเข้าไป ถ้าดูจากข้อมูลก็คือ จากถนนลาดยางเนี่ยต้องผ่านทางดินหรือทางในป่าเข้าไปอีกประมาณสัก 1 กิโลเมตรได้ค่ะ
ครับ การเข้าถึงที่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายนัก ก็คงเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่าที่ควร
น่าจะมีส่วนค่ะ ตามข้อมูลที่ปรากฏนะคะ ปราสาทนี้เนี่ยถูกสำรวจพบครั้งแรกเมื่อปี 2521 แล้วก็เคยมีเรื่องน่าเศร้าด้วยคือทับหลังชิ้นสำคัญ เคยถูกโจรกรรมไปด้วยค่ะในปี 2527 แต่ก็ยังโชคดีมากๆที่ในเวลาต่อมาสามารถติดตามกลับคืนมาได้สำเร็จ
โอ้การโจรกรรมโบราณวัตถุนี้เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ครับ ที่มันกัดกร่อนมรดกของชาติเราไป การที่ได้คืนมานี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
ทีนี้มาดูเรื่องสถาปัตยกรรมกันบ้างนะคะ ปราสาทใบแบกเนี่ยเป็นกลุ่มปราสาทอิฐ3องค์ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน มีจุดเด่นที่แปลกตาอยู่อย่างหนึ่งคือ ตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ ซึ่งอันนี้ต่างจากปราสาทขอมส่วนใหญ่ที่เรามักจะเห็นหันไปทางทิศตะวันออก มีประตูเข้าได้จริงแค่ด้านหน้าเท่านั้น ด้านอื่นๆเป็นประตูหลอก ส่วนยอดของปราสาททั้ง3หลังก็พังทลายลงไปหมดแล้วค่ะ บริเวณโดยรอบก็ยังพอมีร่องรอยกำแพงแก้วแล้วก็โคปุระหรือซุ้มประตูหลงเหลืออยู่บ้าง
การหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนี่เป็นปริศนาที่น่าสนใจทางโบราณคดีเลยนะครับ มีคำอธิบายหรือว่ามีข้อสันนิษฐานอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีการสันนิษฐานจากนักโบราณคดี แล้วก็มีข้อมูลจากเพจของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายด้วยค่ะ เขาคาดว่าการที่ปราสาทใบแบกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าถูกสร้างขึ้นในฐานะเป็นปราสาทบริวาร หรือว่ามีความสัมพันธ์กับปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทใบแบกนี้เอง ก็เหมือนกับเป็นการสร้างให้หันหน้าไปทางปราสาทประธานที่สำคัญกว่า อย่างพนมรุ้งนะคะ
อ๋อ ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก แล้วก็สอดคล้องกับความรู้เรื่องเครือข่ายปราสาทในสมัยนั้นเลยนะครับ ปราสาทพนมรุ้งนี่ถือเป็นศูนย์กลางทางศาสนา แล้วก็การปกครองที่สำคัญมากๆ การสร้างปราสาทบริวารให้หันหน้าเข้าหาเนี่ย ก็เลยสมเหตุสมผล แล้วข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมาย ก็ยังสนับสนุนด้วยใช่ไหมครับว่า ปราสาทใบแบกเนี่ยตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมโบราณ ที่เชื่อมระหว่างที่ราบสูงโคราช กับที่ราบต่ำกัมพูชา ซึ่งมันก็ยิ่งเน้นย้ำความสำคัญของพื้นที่นี้ในอดีตเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างของที่นี่ก็คือทับหลังที่พบ 3 ชิ้นนะคะ ซึ่งสวยงามมาก แล้วก็ให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ศิลปะได้ดีเลย ชิ้นแรกเป็นรูปพระพรหมประทับอยู่บนหงส์ ชิ้นที่ 2 เป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑกำลังจับนาคอยู่ ซึ่งอยู่บนหน้าการ และที่น่าสนใจมากๆ คือ ด้านบนมีรูปฤาษีนั่งเรียงกันอยู่ตั้ง 17 ตนเนี่ยค่ะ ส่วนชิ้นที่ 3 เป็นรูปบุคคลนั่งชันเข่าขวา มือขวาถือดอกบัว คาดกันว่าเป็นพระวิษณุ ซึ่งนักโบราณคดีจากกรมศิลป์ประเมินว่า ศิลปะพวกนี้อยู่ในช่วงราวๆต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ค่ะ
ครับ ลักษณะทางศิลปะที่ว่ามาเนี่ย โดยเฉพาะลวดลายบนทับหลัง อย่างเช่น พระนารายณ์สงครุฑบนหน้าการ หรือการปรากฏของฤาษีจำนวนมากขนาดนั้น แล้วก็รูปแบบโดยรวมต่างๆ มันบ่งชี้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ถึงอิทธิพลของศิลปะขอมแบบนครวัด ที่รุ่งเรืองสุดๆ ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 จริง ๆ มันสะท้อนถึงความเชื่อในศาสนาฮินดู ทั้งไสยวนิกายแล้วก็ไวษณวนิกาย ที่แพร่หลายมากๆ ในดินแดนแถบนี้ณเวลานั้นครับ
ค่ะ มีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ คือเรื่องราวจากผู้ครอบครองที่ดินผืนที่ปราสาทตั้งอยู่นี้แหละค่ะ นักข่าวได้ไปคุยกับคุณป้ากฤษณาเหวห่าง อายุ 68 ปี คุณป้าเล่าว่าที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินสปกนะคะจำนวน 13 ไร่ 1 งาน ซึ่งสปกนี้ก็คือเอกสารสิทธิที่ดินที่รัฐจัดสรรให้เกษตรกรใช้ทำกินโดยเฉพาะ ไม่ใช่โฉนดแบบนส4คุณพ่อของคุณป้าได้มาจากการจับสลากจัดสรรที่ดินทำกินของทางราชการตั้งแต่ป้ายังเด็กๆเลย พอได้ที่ดินมาแล้ว เข้าไปถางป่าปรับพื้นที่ก็เจอองค์ปราสาทตั้งอยู่ ซึ่งป้าบอกว่าตอนนั้นน่ะ ยังดูสวยงามสมบูรณ์กว่านี้เยอะเลยค่ะ
โอ้หมายความว่าตัวปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์รับรองโดยรัฐ แม้ว่าจะเป็นประเภทสปกก็ตาม ซึ่งออกให้เพื่อการเกษตรกรรม
ใช่ค่ะ ป้ากฤษณาเล่าต่อว่า ความทรุดโทรมที่เห็นทุกวันนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติ ตามกาลเวลา แต่อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่มีคนอื่น แอบลักลอบเข้ามาขุดหาของเก่าในบริเวณปราสาท ไม่ใช่คนในครอบครัวป้าทำแน่นอนค่ะ ป้ายังเล่าเรื่องที่ชาวบ้านแถวนั้นพูดๆกันด้วยนะคะว่า บางคนเคยเห็นเหมือนมีผู้หญิงใส่ชุดแดงบ้าง ชุดขาวบ้าง มาปรากฏตัวแถวแถวปราสาท ด้วยความเชื่อ ป้าก็เลยไปสร้างศาลเพียงตาเล็กๆ ไว้ให้ แต่ป้ายืนยันว่าส่วนตัวป้าเองไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับอะไรทำนองนั้นเลย
ครับครับ ก็เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยๆนะครับ ตามแหล่งโบราณสถานต่างๆ ที่มักจะมีตำนานหรือเรื่องเล่าท้องถิ่นผูกพันอยู่เสมอ
มันก็สะท้อนความผูกพันและก็ความเชื่อของผู้คนที่มีต่อสถานที่นั้นๆนะครับ
แต่ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือมุมมองของคุณป้ากฤษณาต่อเรื่องเขตแดนและความมั่นคง พอดีนักข่าวถามถึงโพสต์ของท่านรองแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ดูเหมือนจะแสดงความกังวลออกมา ป้ากฤษณายืนยันหนักแน่นเลยค่ะว่าที่ดินผืนนี้มีเอกสารสิทธิ์สปก.ชัดเจน ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนหรือว่าเป็นพื้นที่พิพาทอะไรเลยแล้วตลอดเวลาที่อาศัยอยู่ที่นี่มาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นทหารกัมพูชาหรือว่าชาวกัมพูชาเข้ามาในเขตที่ดินของป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ อันนี้ก็คือมุมมองจากคนในพื้นที่จริง ๆ นะครับ ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นทุกวัน ซึ่งมันก็อาจจะให้ภาพความเป็นจริงในระดับจุลภาค ที่แตกต่างไปจากมุมมองด้านความมั่นคงในภาพรวมได้ การที่นายทหารระดับสูงออกมาสื่อสารเนี่ย ท่านอาจจะมองจากข้อมูลด้านการข่าว หรือการประเมินสถานการณ์ในมิติที่มันกว้างกว่านั้น โดยเฉพาะประเด็นเรื่องแนวเขตแดนที่มันยังคงมีความละเอียดอ่อนอยู่นั่นเองครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในแหล่งข่าวก็มีการให้ข้อมูลเสริมในประเด็นนี้ด้วยนะคะว่า แม้ปัจจุบันเนี่ยตัวปราสาทใบแบกจะอยู่ห่างจากแนวชายแดนเข้ามาในเขตไทยประมาณสัก 1.5 กิโลเมตร แล้วชาวบ้านก็มีเอกสารสิทธิ์สปก.อยู่ก็จริง แต่ในมุมมองด้านความมั่นคงก็ยังมีความกังวลอยู่ลึกๆนะคะ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะมีการหยิบยกแผนที่คนละฉบับ หรือว่าคนละมาตราส่วนมาใช้อ้างสิทธิ์กันในอนาคตอย่างที่มีการพูดถึงแผนที่มาตราส่วน 120,000 ที่ฝรั่งเศสเคยทำไว้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใช้มาตราส่วนนี้ แนวเขตมันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่ากินล้ำเข้ามาในพื้นที่ปัจจุบันได้ ก็เลยจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาพื้นที่ แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ของเราเอาไว้ด้วย
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องแผนที่นี่แหละครับ เป็นหัวใจสำคัญของปัญหาเขตแดนในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกเลย การใช้แผนที่คนละฉบับ หรือการตีความมาตราส่วนที่ต่างกันเนี่ย มันนำไปสู่ข้อขัดแย้งได้เสมอ ดังนั้น แม้ว่าสถานการณ์หน้างานในพื้นที่ จากสายตาชาวบ้าน อาจจะดูสงบเรียบร้อยดี แต่ในเชิงนโยบาย การเฝ้าระวัง การยืนยันแนวเขตตามหลักฐานที่ยอมรับร่วมกัน แล้วก็การดูแลรักษาพื้นที่ซึ่งมีโบราณสถานสำคัญตั้งอยู่เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่กันไป และแน่นอนครับ การอนุรักษ์ตัวปราสาทใบแบกเองก็สำคัญมากๆ หากได้รับการบูรณะอย่างถูกวิธีนะครับ ปราสาทแห่งนี้ก็มีศักยภาพสูงมาก ที่จะพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าได้อีกแห่งหนึ่งเลย
ค่ะ จากการที่เราสำรวจข้อมูลทั้งหมดในวันนี้กันนะคะ เราก็ได้เห็นภาพความซับซ้อนของสถานการณ์ที่ปราสาทพระวิหาร ที่ประเด็นเรื่องมรดกโลก การทหาร แล้วก็ชีวิตของผู้คนในพื้นที่ มันเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออกจริงๆ ในขณะเดียวกันเราก็ได้รู้จักกับปราสาทใบแบกมากขึ้นด้วย เป็นโบราณสถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งแม้ว่าจะถูกลืมไปบ้าง แต่ก็สะท้อนร่องรอยอารยธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนบริเวณชายแดนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับ
เรื่องราวของปราสาททั้งสองแห่งนี้ ถึงแม้บริบทจะต่างกัน แต่ก็สะท้อนให้เห็นความจริงข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า มรดกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในปัจจุบัน แล้วก็ประเด็นความมั่นคงของชาติเนี่ย มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งมากๆ ในพื้นที่ชายแดนแบบนี้ครับ
เป็นความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และสถานการณ์ที่ปราสาททั้งสองแห่งนี้ มันก็ทิ้งคำถามให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า เราจะสร้างสมดุลระหว่างภารกิจในการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรม กับความจำเป็นในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตย ตามแนวชายแดนที่มันเปราะบางแบบนี้ได้อย่างไร หรืออาจจะลองมองย้อนไปอีกนิดก็ได้ครับว่า ร่องรอยประวัติศาสตร์ที่สลักอยู่บนหินเหล่านี้ แม้บางแห่งจะเลือนรางหรือว่าถูกลืมไปบ้างเนี่ย มันกำลังกระซิบเรื่องราวความสัมพันธ์ของผู้คนและดินแดนในอดีตอย่างไร แล้วมันมีความหมายแค่ไหน เมื่อเทียบกับเส้นแบ่งเขตแดนที่เราขีดขึ้นมาในแผนที่ปัจจุบัน ก็เป็นคำถามที่น่าจะชวนให้คนหาคำตอบกันต่อไปครับ